Container Showcase Review ตู้คอนเทนเนอร์ใหม่ขนาด 20 ฟุตนำมาดัดแปลงเป็นบ้าน พร้อมห้องน้ำขนาดใหญ่ภายใน สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่วังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งทางลูกค้าสั่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ใหม่นะครับ สภาพ 95%คือเป็นตู้ที่ผลิตมาแล้ว แล้วก็ขนเสื้อผ้ากลับมาในเมืองไทยครั้งเดียว แล้วก็ถูกเอเย่นเนี่ยขายนะครับ แล้วเราซื้อเป็นล็อตๆนะครับ แล้วมาดัดแปลง ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเห็นส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์มือ 2 อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนะครับ นี่คือตู้คอนเทนเนอร์มือ 2 ขนาด 20 ฟุตเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสภาพเป็นรอยบุบๆบี้ๆอยู่นะครับ แล้วก็แต่สามารถใช้งานได้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แต่ใบนี้ครับไคลแม็กนะครับคือเป็นตู้ใหม่นะครับ สภาพเนี่ยประมาณ 98%เลยนะครับ ซึ่งถูกนำมาดัดแปลง รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุตครับ ความกว้างครับ มาดูด้านกว้าง ตรงนี้คือด้านกว้างนะครับ ด้านประตูแล้วกันนะฮะ พามาดูด้านนี้ ตรงนี้คือด้านกว้างนะครับ กว้างอยู่ที่ 2.44 เมตร ยาวด้านหน้าอยู่ที่ 6.06 เมตร ความสูงของตู้อยู่ที่2เมตร60 ครับ ตัวตู้เป็นโครงสร้างเดิมๆของตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งแข็งแรงทนทานนะครับ เป็นตู้เหล็ก ตู้สั้นขนาด 20 ฟุต แล้วเรานำมาดัดแปลงนะครับ โดยรายละเอียดภายนอกเนี่ยแทบไม่ได้ยุ่งกับสีของเขาเลยนะครับ จะเป็นสีเดิมๆ สีของตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุตเดิมๆ ตู้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็มีการดัดแปลงนะครับ ด้านหน้าครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นด้าน 6 เมตร จะเป็นประตูครับ ประตูบานเปิดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร มีลูกบิดของเยล หูช้างนะครับ แล้วก็ทางลูกค้าเนี่ยให้ทำเป็นช่องแสงเล็กๆนะครับ ลักษณะการเปิดของตู้เวลาเปิดมาเป็นประมาณนี้ครับ ตู้ใบนี้จะมีบุฉนวนด้านในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดอีกทีครับ นี่คือด้าน 6.00 เมตร ด้านหน้ามีประตูบานเปิด 1 ชุด ส่วนด้านซ้ายมือของตู้ครับ ก็จะเป็นประตูของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆนะครับ ตัวอักษรต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบถ้วน และลูกค้าให้ติดกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกที่ 3 บานนะครับ สามารถเลื่อนสลับกันได้นะครับ เป็นกระจกฝังข้างในตู้อีกทีนะครับ แล้วก็ตัวฝาประตูตู้ก็มีการบุฉนวนกันความร้อน PU4 เหมือนกัน ส่วนด้านหลังครับ ก็จะมีการตัดแล้วก็วางเฟรมติดตั้งพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วมีให้ 1 ชุด สติกเกอร์เดิมๆของตู้นะครับ ยังอยู่ครบถ้วน สีของตู้เป็นสีน้ำเงินเดิมๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังครับจะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground และแท่ง ground ด้วยครับ แนะนำตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยแนะนำตอกลงพื้นด้วยนะครับ และอย่างที่ผมแจ้งไปครับ ตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายใน ดังนั้นด้าน 2.44 เมตรฝั่งนี้นะครับ <coughs> จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศนะครับฮาตารินะครับสำหรับในส่วนห้องน้ำ แล้วก็ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออก floor drain ต่างๆ สามารถจ้ำน้ำเข้าตรงนี้ได้ แล้วก็ระบบภายในตู้เนี่ย เดินครบไว้แล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับ มีการติดตั้งแอร์นะครับ อันนี้ลูกค้าเป็นสเปคบอกว่าให้ติดตั้งสูงไปเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ระดับคานบนของตู้นะครับ เป็นเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 นะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งแล้วก็เดินเข้าไปในห้องอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตู้คอนเทนเนอร์ใหม่ขนาด 20 ฟุตใบนี้ที่ดัดแปลงครับ เป็นสเปคสูงสุดในประเทศไทยนะครับ มีการพ่น PU โฟมและนำตู้ใหม่ 100% มาใช้นะครับ มาดูรายละเอียดภายในตู้กันต่อครับ อันนี้คือมีลูกบิดเกลียวนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกให้ แล้วก็มีช่องแสงให้นะครับ อันนี้บุฉนวนเรียบร้อย ภายในครับ ถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นเนี่ยของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นลอนๆนะครับ เป็นลอนๆก่อน ซึ่งถ้าเรามาใช้งานจริงเนี่ยเขาจะค่อนข้างร้อนเวลาใช้กลางแดด แล้วก็เวลาเปิดแอร์เนี่ยจะเก็บความเย็นไม่อยู่ ดังนั้นเนี่ยตู้ใบนี้นะครับถูกแก้ไขโดยการพ่น PU โฟมเป็นโฟมเกรดมาตรฐานสูงสุดสำหรับใช้งานในประเทศไทย ก็คือโฟมเหลืองนั่นเอง ซึ่งคุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งในคลิปที่ผ่านมาจะมีพาไปท่านผู้ชมก็สามารถที่จะดูคลิปที่ผ่านมาได้ คือลักษณะของตัวตู้เนี่ยที่เป็นลอนๆเสร็จเนี่ยครับเราจะมีการถักโครงสร้างเหล็กทั้งผนังนะครับ แล้วก็หลังคาด้านบน และมีการพ่น PU โฟมก็คือโฟมเหลืองเข้าไปความหนาอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือสมาร์ทบอร์ดทำสีเคลือบเงา TOA 1 ครั้งครับ แล้วก็มีการเดินระบบไฟภายในท่อนะครับภายในตู้ภายในทั้งหมดนะครับในโครงสร้าง จากทางเข้ามาครับก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ พร้อมรีโมทเครื่องปรับอากาศ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ควบคุมหลอดไฟ LED ของฟิลิปนะครับจำนวน 2 หลอด แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริ8 นิ้ว 1 ชุดครับ test ปิดครับ test เปิดครับ และตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวนี่ลูกค้าอยู่สูงนะครับเป็นของฮาโก้มีตรงนี้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ด้านไกลตรงนี้ 1 ชุดฝั่งตรงข้ามกันนะครับ แล้วก็ด้านใต้ตู้ควบคุมนะครับ ตรงนี้ 1 ชุด ตู้ควบคุมนะครับเป็นของเลเซอร์ถูกต่อเข้ามาจาก main circuit นะครับ ที่มีจากตัว power plug นะครับ และจะมี main circuit ให้ครบชุดแล้วนะครับเผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศเรียบร้อย แล้วก็ตำแหน่งการติดตั้งพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบให้ แล้วก็นี่ครับเป็นประตูครับเป็นบานเปิด 3 ช่องเปิดสลับกันได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะฮะก็สามารถเปิดสลับไปมาได้ทั้งหมดทุกช่องนะครับ มีตัวล็อกให้นะครับนี่เปิดประมาณนี้ครับ โครงสร้างครับเป็นพื้นไม้เดิมของตู้นะครับ แล้วก็ถูกปูทับด้วยกระเบื้องยาง SPC คลิปล็อกนะครับตัวนี้ ก็สามารถเลือกลายได้ครับ แล้วแผ่นผนังเนี่ยเคลือบเงาด้วยสี TOA แบบกันเชื้อราอย่างดีนะครับ ทั้งผนังและหลังคา ซึ่งเขาจะมีฉนวนกันความร้อนอยู่ภายในเป็น PU โฟมโฟมขาวนั่นเองครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับ ตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายในนะครับ ทางเข้าตรงนี้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนรางแขวนบน ซึ่งด้านบนก็จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 สวิตช์ไฟครับทางเข้าห้องน้ำเป็นของฮาโก้นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นประตูบานเลื่อนรางแขวนบน ลักษณะการเปิดก็นะฮะนี่เขาล็อกอยู่นะฮะเปิดประมาณนี้ครับ นี่ครับคือเปิดมาก็ลักษณะนี้นะฮะไม่กินพื้นที่นะครับ ลูกค้าดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยมากนะครับ คุณดีไซน์มาเราผลิตตามความต้องการคุณครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดครับฮาโก้ควบคุมหลอดไฟ LED ของฟิลิป แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ test เปิดครับ นะฮะ สวยมากนะครับในส่วนห้องน้ำเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยแบ่งด้านซ้ายมือนะครับนี่คือด้านซ้ายมือกระจกฝ้านะครับให้แสงสว่างนะครับ ซึ่งจะมองไม่เห็นซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นรางเลื่อน บานรางเลื่อน แขวนบนนะครับนี่เปิดมาประมาณนี้ครับ เปิดมาด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะพบกับห้องอาบน้ำนะครับ นี่ห้องอาบน้ำนะครับ กระเบื้องก็ลูกค้าเลือกเองนะครับ ให้เป็นยาแนวสีดำนะครับ แล้วก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ปูสูงขึ้นเต็มเกือบพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวของฝักบัวอาบน้ำครับ ที่วางสบู่ แล้วก็ floor drain ให้ระบบระบายน้ำครับ ปิดมาก็จะประมาณนี้ฮะ มองไม่เห็นซึ่งกันและกันนะครับ และกุญแจก็สามารถล็อกได้ครับ อันนี้เป็นบาน fix นะครับ อันนี้เป็นบานเลื่อนรางแขวนบนครับ ลักษณะการเปิดมาครับ และเข้ามาอีกหนึ่งห้องนะครับ ของห้องนี้ครับก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้เหมือนกันนะครับ เป็นลายที่ลูกค้าบอกว่าให้ยาแนวเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าครับของคอตโต้ กระจกเงาเคาน์เตอร์ พัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้ว ราวแขวนผ้า แล้วก็สุขภัณฑ์คอตโต้นะครับตรงนี้ แล้วก็ระบบระบายน้ำ floor drain มีให้ตรงนี้ 1 ชุดนะครับ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ครับ ก็กว้างนะครับเข้าห้องน้ำเหมือนสไตล์รีสอร์ทเลยนะครับตัวนี้ คุ้มค่านะครับ ผมบอกว่าเอาตู้ใหม่มาทำนะครับ และด้านในตรงนี้ก็บุฉนวนให้หมดทั้งผนังและหลังคาด้วยนะครับ ดังนั้นคุ้มค่าเหมาะกับการใช้งานแน่นอนครับ จุดเด่นครับของตู้ใบนี้ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปคือเป็นตู้ใหม่ขนาด 20 ฟุต 95% นะครับ แล้วก็พ่นโฟม PU นะครับ โฟม PU คือโฟมที่ดีที่สุดในการใช้กับตู้คอนเทนเนอร์นะครับพ่นอัดติดเข้าไปในผิวเหล็กนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะ กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ไล่มาครับ พื้นนะครับกระเบื้อง SPC คลิปล็อกนะครับ ห้องน้ำภายในนะครับ เครื่องปรับอากาศมีให้ครบหมดแล้วครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุต ที่นำตู้ใหม่ 100%มาบุฉนวนพ่นโฟม แล้วมีห้องน้ำภายในครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายครับ ที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท s i Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุต ตัวท็อปในประเทศไทย บุฉนวนพ่นโฟม PU มีห้องน้ำขนาดใหญ่ภายใน แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ